การประชุมครม.เศรษฐกิจจะพิจารณาเรื่องการรับซื้อหนี้เสียของประชาชนและการจัดตั้งบริษัทร่วมทุนบริหารสินทรัพย์ติดตามรายละเอียดจากคุณพิษณุแป้นวงมีรายงานสดเข้ามาค่ะ
คุณวริษาครับขณะที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ระบุว่าเรื่องการเปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชานั้นจะเป็นเรื่องสุดท้ายนะครับที่จะดำเนินการทั้งนี้กัมพูชาต้องดำเนินการ4ข้อของไทยก่อน เริ่มที่ความเคลื่อนไหวการประชุมคณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจที่มีนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานการประชุมคาดว่าจะมีวาระการพิจารณาในเรื่องการรับซื้อหนี้ด้อยคุณภาพหรือหนี้เสียยอดหนี้ต่ำกว่า 100,000 บาทและคาดว่าจะมีการรายงานการจัดตั้งบริษัทร่วมทุนบริษัทบริหารสินทรัพย์กระทรวงพาณิชย์จะเสนอตามโครงการ Quick Big Win ดูแลภาคเกษตรการเข้าถึงสินเชื่อการเพิ่มช่องทางการขายเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรและมาตรการคงรักษาเสถียรภาพราคาสินค้าและจัดเตรียมมหกรรมลดราคาจำหน่ายสินค้าราคาถูกเพื่อลดค่าครองชีพของประชาชนนายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้กล่าวถึงการที่ร้านค้าคิดค่าดำเนินการภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% กับลูกค้าโครงการคนละครึ่งพลัสว่าเรื่องนี้จะต้องมีการแจ้งไปยังกระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายในที่ก่อนหน้านี้มีการแจ้งเตือนจริงๆแล้วว่านโยบายนี้ต้องการที่จะช่วยชาวบ้านส่วนเรื่องของชายแดนไทยกัมพูชานะครับนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและคณะซึ่งประกอบไปด้วยอธิบดีกรมสนธิสัญญาและกฎหมายกระทรวงการต่างประเทศโฆษกกระทรวงกลาโหมโฆษกของเหล่าทัพต่างๆและสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้แถลงความคืบหน้าผลการหารือระหว่างนายกรัฐมนตรีไทยและกัมพูชาและการประชุมที่เกี่ยวข้องทั้ง JBC และ GBC หลังจากมีการประชุมและลงนามล่าสุดจากนี้จะนำไปสู่การถอนอาวุธหนักภายในสิ้นปีนี้และจะยังคงกำลังพลในการป้องกันชายแดน ทำหน้าที่และจะมีคณะผู้สังเกตการดูแลเรื่องการถอนอาวุธหนักส่วนในเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดจะดำเนินการในพื้นที่นำร่อง 13 พื้นที่ครอบคลุมพื้นที่ตลอดชายแดนสำหรับการจัดพื้นที่ขัดแย้งนะครับบ้านหนองจานและบ้านหนองย่าแก้วที่คณะกรรมการ JBC หรือจะมีการซ่อมในเรื่องของหลักเขตแดนโดยจะมีการสำรวจหมุดนะครับหลักเขตแดนที่ 42 ถึง 47 ที่จะเริ่มสำรวจในวันที่ 17 พฤศจิกายนซึ่งการวางหมุดชั่วคราวก็เพื่อสำรองจะไม่กระทบเรื่องของสิทธิชายแดนและจะมีการประชุม GBC อีกครั้งหนึ่งในเดือนมกราคมปีหน้าพร้อมย้ำนะครับว่าการเปิดด่านชายแดนจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่รัฐบาลจะทำหลังกัมพูชาทำตามข้อเรียกร้อง 4 ข้อพร้อมใช้การเจรจาในการแก้ปัญหาชายแดนและก่อนการประชุมคณะกรรมการนโยบายด้านเศรษฐกิจนายกรัฐมนตรีก็พอใจในเรื่องของภาพรวมโครงการคนละครึ่งพลัสนะครับและเตรียมให้กระทรวงการคลังดำเนินการในเรื่องของเฟสที่ 2 ต่อไปครับคุณวรรณษาครับ